มุมนี้ไว้สบตาแลกหัวใจกันและกัน มีมุมสวยสวยไว้วาดฝันอีกเป็นร้อย มีเดือนมีดาวมีดอยอีกเป็นล้าน มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล
เกาะสะเก็ด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีพื้นที่ประมาณ สามสิบ ไร่ ได้รับการดูแลและนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จึงได้จัดโครงการพัฒนาและฟื้นฟูเกาะสะเก็ด เกาะสะเก็ดงามตา ร่วมกันรักษาพัฒนาถิ่น โดยสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด ดำเนินการร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการ กลุ่มประมงพื้นบ้าน อำเภอเมืองและอำเภอบ้านฉางสามัคคี ผู้ประกอบการ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ในพื้นที่มาบตาพุด โดยการจัดกิจกรรมประกอบด้วยการปลูกต้นไม้ การเก็บขยะบนเกาะ ดำน้ำ เก็บขยะในทะเล ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อให้เกาะสะเก็ดเกิดความสวยงามและอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ โดยความร่วมมือของชุมชนต่างๆ
รมประมงเรือเล็กเราเนี่ยจึงได้ร่วมกับนิคมอุตสาหกรรม โดยสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรม จัดกิจกรรม พัฒนาและฟื้นฟูเกาะสะเก็ดขึ้น ในภาคอุตสาหกรรม และโรงเรียนในชุมชนตะกวนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยการปลูกต้นโพทะเลจำนวนสามสิบต้นเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำก็มีกุ้งแล้วก็ปูม้าเก็บขยะใต้ท้องทะเลดำเก็บขยะ
นักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีส่วนร่วมได้รับโอกาสในการพัฒนาพื้นที่เรายึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการนะคะจะเป็นกิจกรรมในการพัฒนาและก็ฟื้นฟูเกาะสะเก็ดในครั้งนี้นะคะงานนี้แล้วก็หวังนะคะว่าการพัฒนาฟื้นฟูเกาะสะเก็ดนะคะจะยั่งยืนอยู่กับพวกเราทุกๆด้านนะคะแล้วก็ในนามของนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
นิคมอุตสาหกรรมหรือผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสื่อมวลชนนะฮะที่ได้มาทำข่าวนะฮะหรือทำร่วมกิจกรรมในวันนี้ที่นำไปประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบว่าวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆในการพัฒนาเกาะสะเก็ดของเราผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมที่ให้การสนับสนุน
เพชรเพชรเม็ดหนึ่งฮะเพชรเม็ดหนึ่งของระยองอย่างที่พี่เมตรีพูดนะครับ ตรงนี้พื้นที่เกาะแห่งนี้นะครับ ก็คือถ้าถ้าพูดถึงตามพรบพระราชบัญญัตินะครับคือกฎหมายก็คือ ตามมาตราสามก็คือในในความดูแลของกรมทรัพยากรทางฝั่งนะครับครับผมเรียนอย่างนี้ว่าผมมาเห็นตรงนี้แล้ว แล้วก็หลังจากที่เรามีประกาศเรื่องของเทียนทะเลนะครับ ที่นี่มีความสมบูรณ์นะครับ ต้นเทียนทะเลนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีที่มีที่มีค่านะครับ ตอนนี้คือประกาศเป็นต้นไม้คุ้มครองแล้วนะครับ ตรงนี้ครับแล้วก็หวงห้ามแล้ว แล้วก็รวมถึงบริเวณโดยรอบนะครับ บริเวณโดยรอบของเกาะเกาะสะเก็ดเมื่อก่อนเคยมี
ประมาณสักสี่สิบห้านาทีฮะสี่สิบนาทีโดยประมาณครับ ก็น่าจะเป็นพวกเศษเศษอวนนะฮะแล้วก็เศษขยะที่มันลอยมาตามน้ำมันจมอยู่จะเป็นขวดอะไรพวกนี้ฮะแล้วขยะที่มีน้ำหนักแล้วก็จะสำรวจเกี่ยวกับหญ้าทะเลด้วยครับแถวนี้ ถ่ายรูปให้ด้วยให้ให้ทางของ อ่ากรมทรัพย์ฮะของของท่านผอผู้ชงนะฮะท่านอยากได้รูปด้วยเพื่อที่จะ นำไป ประเมินดูนะครับว่าจะจะช่วยเรื่องธรรมชาติหรือว่าจะทำอย่างไรให้ให้ทำการฟื้นฟูครับเกี่ยวกับการฟื้นฟูธรรมชาติใต้ทะเล ก็มีโครงการกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดฮะในหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งทางสทรเองแล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ในส่วนของศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลที่หนึ่งนะฮะก็มีร่วมกันตลอดในการฟื้นฟูที่เกาะสะเก็ดเนี่ยครับอยากให้ช่วยนำนำกลับไปฮะในในส่วนที่ท่านนำมาแล้วก็ถ้าท่านเจอก็นะครับช่วยเก็บช่วยกันอนุรักษ์นะฮะช่วยกันเก็บไปให้ได้เราจะได้มี สถานที่นะครับที่เป็นธรรมชาติดีๆฮะหลงเหลืออยู่ให้เราได้มาพักผ่อนกันนะครับซึ่งเดิมแล้วที่นี่มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะสมัยก่อนนะเห็นทางผู้นำชุมชนอันนี้ได้ได้บอกว่าเมื่อก่อนได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย ครับผม เอาถุงมาบ้างวะน่ะ อ๋ออยากได้รูป
แล้วนะคะ ไม่ได้ โบกไม้โบกมือให้เรานะคะ มีปลาหลงอยู่บ้าง เอ้ย อ้าวเธอเธอเอาทิ้งทิ้งปล่อยให้ป้าทิ้ง
ไปตะวันตกก่อนนะเราก็ไปใต้
วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทางสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดของเราเนี่ยเป็นการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เราเองนะคะได้มีทีมทีมดำน้ำที่สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเราเองเนี่ยได้มีการอบรมให้ความรู้กับชุมชน โดยร่วมกับเทศบาลมาบตาพุดนะคะ แล้วก็มีทีมดำน้ำเรามีการอบรมเป็นทุกๆปีนะคะ อย่างต่อเนื่องปีนี้เองแล้วก็ได้นำทีมดำน้ำนะคะที่เราอบรมเนี่ยมาร่วมกันเก็บขยะทางทะเลในวันนี้ โดยมาร่วมกับโครงการที่เราได้จัดทำในวันนี้นะคะเขาเรียกว่าโครงการพัฒนาและก็ฟื้นฟูเกาะสะเก็ดค่ะ
ครับผมในนามตัวแทนของชุมชนนะครับ อำพรพืชพันธุ์นี้ที่ว่ามาเก็บขยะหรือว่ามาร่วมในงานนี้ก็ตลอทางประมงและชุมชนได้ร่วม ช่วยเหลือดูแล เกาะสะเก็ดและประมงก็ ร่วมด้วยว่า ในในการที่ว่าจะเป็น พวกปลากุ้งหอยอะไรเนี่ยมันก็ ดีขึ้นเยอะเพราะว่ามีมีมี ช่วงนี้ก็ถือว่าปลากุ้งหอยดีมาก ก็มีความประทับใจที่ว่าเราเราก็อาศัยหากินอยู่อยู่ในที่นี้เนาะจะเป็นกุ้งหอยปูปลาอะไรก็สุดแล้วแต่เพราะว่าช่วงช่วงที่แล้วนะมาก็ผ่านมาน้ำ น้ำของเราเนี่ยจะใส นะชายหาดก็จะสวย
มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา
นักศึกษาปริญญาเอก คณะบริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สนับสนุนโครงการผ่าตัดต้อกระจกและโรคตา โดยมอบอุปกรณ์เครื่องป้องกันโรคระบาด ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า แก่คณะบุคลากรทางการแพทย์ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธานินทร์ สินจารุ รองอธิการบดี และคณบดี เป็นตัวแทนผู้รับมอบ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อมุ่งเน้นประโยชน์เพื่อส่วนรวมและช่วยเหลือสังคมอย่างยั่งยืน
มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโรงพยาบาลระยองแห่งนี้นะครับในการทำโครงการผ่าตัดต้อกระจกหรือโครงการเกี่ยวกับโรคตาต่างๆนะครับ คณะบริหารธุรกิจของเราก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อดูแลสังคม เพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมเพราะเราถือเป็นส่วนหนึ่งของระยองแห่งนี้นะครับ แล้วทุกปีทางคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็จะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องดวงตาเนี่ยนะครับเป็นประจำ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเราก็จะได้ใช้โรงพยาบาลบ้านค่ายนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเป้าหมายเรา ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านค่ายมาสามปีแล้วนะครับแล้วก็เมื่อปีล่าสุดก็ได้ผ่าตัดดวงตาต้อกระจกเนี่ยให้กับผู้ยากไร้ไปหกสิบแปดดวงนะครับ ในปีนี้เรา ติดเรื่องโควิดนะครับเราก็เลยได้จัดกิจกรรมย่อยๆร่วมทุนกันเล็กๆน้อยๆนะครับในระหว่างคณะบริหารธุรกิจนักศึกษาปโทปเอกนะครับภายใต้การนำของท่านประธานรุ่นต่างๆก็ได้รวบรวมเงินกันมาได้ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับเพื่อจะมอบให้กับโรงพยาบาล ระยองนะครับในการที่ไปสนับสนุนผู้ป่วยยากไร้
เวลาผ่านไปแต่ละปีเนี่ยจำนวนคนไข้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคผู้สูงวัยอายุเกินหกสิบปี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นต้อกระจกนะครับ ต้อกระจกต่างๆช่วย กรองภาคส่วนไหนก็ตาม
มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา
การนำขยะไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานเป็นหนึ่งในแนวคิดของการบริหารจัดการขยะที่สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน
มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล
โดยข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศไทยมีปริมาณขยะชุมชนที่เกิดขึ้นประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตันต่อวัน ซึ่งมีปริมาณเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา การนำขยะมาผลิตเป็นพลังงานจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตเพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนอกจากจะเป็นการกำจัดขยะอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณขยะลดลงแล้วยังมีส่วนช่วยเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศด้วย สำหรับเทคโนโลยีการนำขยะมาผลิตเป็นพลังงานที่ใช้กันอยู่มีหลายรูปแบบเช่นเทคโนโลยีเตาเผาขยะ เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบขยะ เทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงขยะหรือ อาร์ ดี เอฟ เทคโนโลยีการผลิตก๊าซเชื้อเพลิงจากขยะ เทคโนโลยีการย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจน และเทคโนโลยีการแปรรูปขยะพลาสติกเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง เทคโนโลยีเตาเผาขยะ เป็นการนำขยะมาเผาในเตาที่ออกแบบเป็นพิเศษโดยนำความร้อนที่ได้จากการเผาขยะไปต้มน้ำเพื่อผลิตไอน้ำและส่งไอน้ำที่มีแรงดันนั้นไปหมุนกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ก๊าซและเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้จะมีระบบควบคุมและกำจัดตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อไม่ให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนเถ้าซึ่งเหลือจากการเผาไหม้จะถูกกำจัดโดยการนำไปฝังกลบหรือแปรรูปไปเป็นวัตถุดิบเช่นนำไปผลิตเป็นวัสดุสำหรับพื้นถนนเป็นต้น สอง เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบขยะ อาศัยปฏิกิริยาการย่อยสลายทางชีวเคมีของขยะมูลฝอยในบริเวณหลุมฝังกลบทำให้เกิดก๊าซหลายชนิด จากนั้นแยกเอาก๊าซมีเทนนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า สาม เทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงขยะหรือ อาร์ ดี เอฟ เป็นการนำขยะมูลฝอยชุมชนมาผ่านกระบวนการทางกายภาพอาทิการคัดแยกการลดขนาดและการลดความชื้นเป็นต้น เพื่อให้ได้วัสดุที่มีค่าความร้อนขนาดและคุณลักษณะตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานเช่นเป็นแท่งก้อนกลมลูกบาศก์หรือเม็ดเป็นต้น ให้สะดวกต่อการขนส่งและเหมาะสมในการนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคอุตสาหกรรมชุมชนรวมถึงไปใช้ในการผลิตไฟฟ้า เชื้อเพลิงขยะหรือ อาร์ ดี เอฟ นอกจากจะนำมาใช้ประโยชน์ในรูปของพลังงานความร้อนและพลังงานไฟฟ้าแล้วยังสามารถนำไปใช้เผาร่วมกับถ่านหินในเตาเผารูปแบบที่เหมาะสมเพื่อลดปริมาณการใช้ถ่านหินในอุตสาหกรรมบางประเภท การบริหารจัดการขยะมูลฝอยโดยการแปรรูปให้เป็นพลังงานไฟฟ้านับเป็นการบริหารจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ขยะช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมทั้งเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้แก่ประเทศและที่สำคัญยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย
การซ้อมแผนเพื่อความปลอดภัยเป็นอีกความร่วมมือที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดให้ความสำคัญ Rayong Oil Spill Exercise สองพันยี่สิบ ตามแผนป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำ เนื่องจากน้ำมันแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และพระราชบัญญัติศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ในพื้นที่ภาคตะวันออก
ค่ะหลังจากการซ้อมแผนในวันนี้นะคะเราก็จะมีการประชุมร่วมกับทัพเรือภาคที่หนึ่งเรามีการประชุมร่วมกับกรมเจ้าท่าแล้วก็ประชุมร่วมกับสมาคม ไอ อี เอส จี แล้วก็ผู้ประกอบการทุกรายนะคะเพื่อหาจุดบกพร่องและก็แผนที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตนะคะเช่นเรื่องกระบวนการสื่อสารนะคะว่าจะต้องมีการปรับปรุงอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเอาจุดเอาเขาเรียกว่าขจัดจุดอ่อนแล้วกันนะคะแล้วก็เสริมจุดแข็งในการทำงานต่อไปนะคะหลักๆก็คือเพื่อให้เรามีความพร้อมรับมือต่อสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะทำอย่างไรให้ท่าเรือเนี่ยทุกท่าได้แข็งแกร่ง
สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดส่งเสริมสนับสนุนการยกระดับมาตรฐานการผลิตให้กับวิสาหกิจ โดยมอบทุนในการสร้างห้องผลิตภัณฑ์สินค้าให้กับกลุ่ม สินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสมุนไพรบ้านศาลเจ้า ให้การสนับสนุนเพื่อพัฒนาให้วิสาหกิจเข้มแข็ง และเป็นแบบอย่างให้กับชุมชน ให้เกิดประโยชน์ที่สุดต่อไป
ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ เราจะเห็นวิสาหกิจนี้มีการเจริญเติบโตในเรื่องของสถานที่ผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานนะคะ โดยที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเองค่ะ ก็เห็นถึงความสำคัญค่ะว่ามีงบประมาณเข้ามาส่งเสริมนะคะ เพื่อเป็นทุนต่อยอดให้กับวิสาหกิจกลุ่มนี้นะคะ ได้พัฒนาสถานที่ผลิตมาตรฐานสถานที่ผลิตสินค้าค่ะ
ทุกวันเสาร์ที่ สาม ของเดือนกันยายนของทุกปี อาสาสมัครจะพร้อมใจกันร่วมทำความสะอาดเก็บขยะชายหาด การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมมือกับกลุ่มผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด จัดกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณชายฝั่งทะเล เนื่องในวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากลครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ สาม ของเดือนกันยายนของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากล หรือ International Coastal Clean Up เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกิดความตระหนักในการดูแลรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่ง ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หาดพยูน อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง